สุดท้ายของรายการสามสหายไกลกังวลครับกับคุณลุงสนามหลวงสหายยังบลัดส่วนท่านที่ถามถึงสหายหนึ่งเรื่องของสู้อย่างไรให้ชนะครับ ข้อที่สี่ที่มิตรสหายท่านส่งมาหลังไมค์เนี่ยเขาบอกว่ามีการจัดกลุ่มและแบ่งหน้าที่กันทำตามมติแล้วก็ มีมติให้มีผู้นำกลุ่มเพื่อประสานกับองค์กรอื่นครับสหายยังบลัดครับ
การแบ่งหน้าที่การทำงานในกลุ่ม ก็คล้ายๆกับเราเป็นทีมฟุตบอลนะ
ครับ
มันจะต้องแบ่งหน้าที่ว่าใครถนัดยังไงก็ทำอย่างนั้น
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่า คุณมีให้อยู่สิบเอ็ดคนคุณวิ่งทั่วสนามตามลูกบอลลูกเดียวมันไม่ใช่นะครับ เพราะการเล่นบอลก็เหมือนกับทำงานกันเป็นทีมนะครับ แต่ละคน มีความถนัดแต่ละอย่าง คุณก็อยู่ให้มันตรงจุดตรงที่แล้วก็ทำงานในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบให้ดีที่สุดนะครับ มันก็จะเป็นการ กระจายหน้าที่กันแล้วก็งานมันก็จะเดินไปอย่างเป็นระบบนะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้มีการจัดตั้งแบ่งงานกันทำตรงนี้มันจะมั่วเขาเรียกมันจะมั่วมันจะสับสนทุกคนจะไปทำงานอย่างเดียวกัน
ครับ
แล้วมันก็ไม่เกิดผลอะไรมันจะไปพันแข้งพันขากันเองแล้วก็แบบ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้ผล ก็แบ่งหน้าที่กันทำหมายว่าคนนี้อ่า ถนัดเรื่องหาข่าว
ครับ
อ่าคนนี้ถนัดเรื่องประสานงาน
ครับ
คนนี้อ่าถนัดเรื่อง การกุมกฎระเบียบของหน่วยของกลุ่ม
ครับ ครับ
นะครับ มันจะมีหน้าที่คล้ายๆกับการทำงานของรัฐบาลเหมือนกันนะ
ครับ
มันก็เหมือนกับเป็นองค์กรเล็กๆย่อยๆนะครับจะมีฝ่ายการเมืองการทหารอะไรพวกเศรษฐกิจหาเงินมายังไง
ครับ ครับ ครับ
ลักษณะนี้แบ่งหน้าที่กันในนั้นเออจะมีเงินทุนสำหรับ เคลื่อนไหวทำงานยังไง
ครับ
หาเงินจากไหนอะไรยังไงพวกนี้
ครับ
ก็มีฝ่ายเศรษฐกิจ ฝ่ายการเมืองการทหารก็มีหน้าที่คอยควบคุมดูแลสมาชิกไม่ให้ เสียรับ การ ทำงานเสียรับต้องระมัดระวังพวกนี้ยังไงคอยควบคุมดูแลกันแบ่งหน้าที่การทำงานนะครับแล้วบางคนที่ถนัดก็ประสานงานกับหน่วยอื่น
ครับ
ก็หมายความว่าคล้ายๆกับการต่างประเทศ
ครับ
แต่ว่าเป็นภายใน
ครับ
นะครับ
ครับผมแล้ว
ก็คือลักษณะนี้ คร่าวๆนะครับ
ครับผมคุณลุงสนาม
คือแบ่งหน้าที่กัน
ครับคุณลุงสนามหลวงว่าไงครับ
คือที่สายยังบัตรพูดเนี่ยมันเป็นรูปธรรมชัดเจน เปรียบเทียบเหมือน เล่นฟุตบอลเนี่ยมันจะมีกองหน้ากองหลังมีปีก มีโก
ครับ
โกคือรักษาประตูไม่ใช่บุกไปยิงประตูเขาไม่ใช่โกนะครับ ไอ้กองหลังก็มีหน้าที่ป้องกันกองหน้ามีหน้าที่บุกคุณก็ประสานกันให้ดี ในการปฏิวัตินี่คุณต้องมีฝ่าย เศรษฐกิจฝ่ายพลาธิการกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ไม่ใช่ไม่มีเงินนะคุณต้องมีฝ่ายหาเงินหารายได้ มีการข่าวการประชาสัมพันธ์ครับผลิตคลิปผลิต YouTube ว่าไป มีฝ่ายสู้รบป้องกันตัวด้วยนะ
ครับ
สู้รบนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องไปพกปืนให้เขาจับไม่ใช่นะครับ คือต้องมีลักษณะระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยการปิดลับ ใช่ไหม มันจะต้องมีหลายๆฝ่ายแต่ทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่มีการจัดตั้งเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไปรวมชุมนุม
ครับ
เวลามีเงินมาสิบล้านยี่สิบล้านก็จัดม็อบ คนที่มีศักยภาพนี่คือมีความสามารถแต่ละคนนี่กลายเป็นกลายเป็นเบี้ยหมดเลย
ครับ
บางคนเป็นม้าเป็นเรือเป็นโคนกลายเป็นเบี้ยหมดครับคือเป็นผู้ร่วมชุมนุมมีหน้าที่ฟังอภิปรายคอยตบมือกับเฮ้เฮ้เฮ้เท่านั้นแล้วก็คอยหลบลูกปืน ไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ
ไม่ได้บทบาทเลยครับคือมันมีแค่นั้นเองว่าชุมนุมก็เรียกมามาเอารถมาขนกันมา มันก็คือแพ้เขาอยู่ดีเพราะว่า คุณเอาคนไปรวมไว้ที่เดียวกัน ใช่ครับคุณแสดงพลังแต่จุดหนึ่งถ้ามองด้านกลับคือคุณรวมคนที่รักประชาธิปไตยไปรวมไว้ที่เดียวกัน ให้เขาปราบ
ครับ
ให้เขาตรวจสอบคือไปเปิดหน้าให้เขาเล่นน่ะ โดยที่คุณสู้เขาไม่ได้เลยนะ จริงๆอ่ะมันตรวจสอบความคิดคนไม่ได้หรอก ใช่ไหมคุณคิดอะไรผมไม่รู้คุณใส่เสื้อเหลืองแต่ข้างในคุณไม่เอาเจ้าคุณคิดจะกำจัดเจ้าก็ได้
ครับ
ความคิดต่างหากครับที่มันไม่รู้และความคิดเป็นเรื่องที่มันแหลมคม อย่าลืมว่าระบอบศักดินาแบบเนี้ย ศักดินาผูกขาดเหนือรัฐเนี่ยนะเผด็จการสนาผูกขาดเหนือรัฐเนี่ย มันเป็นเผด็จการที่ต่ำช้าที่สุดนะครับ สมัยโรมันเนี่ยเขามีผู้เผด็จการ ไม่เป็นไรครับคุณเก่งจริงๆเขาให้คุณเป็นผู้เผด็จการเขาเรียกจริงๆว่าเป็น dictator ไปเลยนะ
ครับ
เป็นผู้เผด็จการ แต่ถ้าคุณเป็นกษัตริย์เขาไม่ยอมเขาฆ่าคุณทิ้งนะซีซ่าที่โดนฆ่าเพราะมีคนปล่อยข่าวว่าจะเป็นกษัตริย์ กษัตริย์เป็นเผด็จการที่สืบสายโลหิตไม่รู้จบครับ สองพันปีก่อนเขายังไม่ให้มีกษัตริย์เลยใช่ไหมสมัยนู้นนะนะ
ครับ
เพราะกษัตริย์เป็นเผด็จการดักดานที่ไม่รู้จะจบสิ้น ถ้าเป็นเผด็จการธรรมดาตายแล้วจบนะครับตายแล้วก็เอาเอาหาคนใหม่มา เพราะฉะนั้นเขาอยู่ได้ด้วยการหลอกลวงลับลวงพรางมีพิธีรีตองต่างๆเนี่ย ตายต้องไว้ทุกต้องสวดมนต์ต้องทำนู่นทำนี่ ต้องสร้างภาพต้องมาสวดอะไรก็ไม่รู้ ให้ไปสวรรค์สู่สวรรคาลัย แล้วจะร้องไห้ทำไมสู่สวรรคาลัย
ครับ
แต่แล้วก็ไปนรกชูอะไรมันถึงร้องร้องไห้จริงไหม
ครับ
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้นะมันอยู่ได้ เพราะอาศัยความโกหกตอแหลหลอกลวงงมงาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันกลัวคืออะไรก็มันเหมือนผีกลัวแสงสว่าง เหมือนแวมไพร์มันกลัวดวงอาทิตย์อ่ะ
ครับ
มันกลัวครับไอ้พวกหลอกลวงต้มตุ๋นมันกลัวว่าคนจะเปิดโปงว่ามันเป็นยังไง มันถึงกลัวถึงต้องตามไล่จับทุกวันนี้ทำอย่างเดียวครับไล่จับหนึ่งหนึ่งสอง เพราะหนึ่งสองไปเปิดโปงมันอ่ะ
ครับ
เพราะนั้นเรื่องสำคัญที่สุดที่จะชี้ขาดแพ้ชนะก็คือสติปัญญา
ครับ
ก็คือยุทธศาสตร์ยุทธวิธีครับ ว่าเราสู้กับใครยังไง ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วตอนนี้คุณสู้กับเปรมเหรอเปรมมีหนึ่งหนึ่งสองคุ้มครองนะเปรมเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ใช่ไหม
ครับ
ชิบหายสู้ไปสู้มาเปรมแม่งใหญ่ขึ้นเว้ย
ครับ
ครับ
เปรมนี่ใหญ่กว่าฟ้าชายคุณอีกนะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ผู้สำเร็จราชการคืออะไรครับสำเร็จแปลว่าอะไร
สำเร็จแปลว่า
สมบูรณ์จบสิ้นเปรมเสร็จจบครับ
สำเร็จราชการแทน แทน
แทนพระองค์พระองค์ไหนพระองค์พระองค์ไหน
ครับ
เสียเสียทำไมไม่ได้เป็น
ก็หมายความว่าถ้ามีรัชทายาทมัรัชทายาทนี่ยังอ่อนวัยอยู่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
อ้าวอย่างนี้
ก็ต้องมีผู้สำเร็จราชการแทน
คนบางคนที่เขารักเสียนะอย่าไปพูดเสื้อเลย
ครับ
หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนนะหม่อมเจ้าจุลเจิมเลยนะ ยุคนสงสัยพ่อชื่อเจิมอะไรชื่อจุลเจิม บอกว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรงเป็นผู้ทรงสืบสันตติวงศ์ทันทีที่พระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเสด็จสวรรคต คือเป็นทันทีพ่อตายเป็นทันทีอัตโนมัตินะ
ครับ
และทรงเป็นพระเจ้าอยู่หัวในหมู่พระราชวงศ์ทันทีตามราชประเพณี และทรงพ้นจากตำแหน่ง พระสยามกุฎราชกุมารทันทีที่ทรงรับขึ้นทรงราช จุลเจิมบอก หลังจากทรงขึ้นทรงราชแล้วยังต้องมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอีกจึงจะครบตามแบบแผนตามรัฐพิธี อันนี้ก็สรุปก็คือหมายถึงว่า ให้ดำเนินคดีกับนายพรเพชรนายวิษณุ และบุคคลใดที่พูดว่า ยังไม่มีกษัตริย์
ครับ
พลเอกเปรม ต้องเป็นผู้ราชการแทนพระองค์อันนี้ผิดนะครับ การกระทำดังกล่าวเป็นความผิดฐานกระทำด้วยประการใดๆให้เกิดความเสื่อมเสียต่อกษัตริย์ราชวงศ์ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองบอกว่าเปรมผิดหนึ่งร้อยสิบสองเพราะว่าเสื่อมเสีย ตรงนี้ผมมีความเห็นอย่างนี้นะครับ หรือคุณมีความเห็นยังไงผมมีความเห็นว่า เรื่องของมันกูไม่เกี่ยว
ครับ
ครับ
ผมไม่สนใจประเพณีคือไม่มีกษัตริย์จบ ผมจะไม่มาเถียงกับคุณนะเพราะว่าเสีย ก็ไม่ควรจะเป็นระบอบกษัตริย์ไม่ควรมีอีกแล้ว
ครับ
คุณจะเป็นใครก็ไม่ควรมีองคมนตรีไม่ควรมีครับ
ครับ
มันทำบาปทำกรรมมาพอแล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่ไปเถียงกับคุณนะ แล้วจริงๆมันแปลก ไอ้คนที่เป็นเสื้อแดงเนี่ยมันเผยแพร่พวกเนี้ย ผมว่ามันจะเสื้อแดงหรือใครมึงสู้เพื่ออะไรกูไม่เข้าใจนะ
เขาบอกสู้
เสียได้เป็นอัตโนมัติ
สู้เพื่อเปลี่ยนระบอบ
เปลี่ยนระบอบจากระบอบภูมิพลเป็นระบอบวชิราลงกรณ์
สู้
เปลี่ยนระบอบอย่างเดียวคุณฟังชัดๆนะครับเปลี่ยนจาก ระบอบ ราชอาณาจักรที่มีกษัตริย์เป็นมุขเป็นระบอบที่ ประธานาธิบดีเป็นมุขเนี่ย
ครับ
ไม่มีกษัตริย์ ไม่มีองคมนตรี ไม่มีสถาบันเผด็จการแบบนี้
ครับ
ไม่มีกองทัพรักษาพระองค์ไม่มีกษัตริย์มีรักษาพระองค์ไหมฮะ
มีกองทัพเพื่อประชาชน
ไม่มีรักษาพระองค์ครับ ภาษาไทยพระองค์นี่ไอ้ที่ขึ้นต้นมะพร้าวเรียกพระองค์นะพอพระองค์องค์องค์ฮะ ไม่มีคอกันพระองค์คือไอ้ที่ต้นขึ้นต้นมะพร้าวเนี่ยผมไม่ต้องไปรักษาหรอก ต้นมะพร้าวไข่มะพร้าวมัน ไม่มีรักษาพระองค์ ไม่ต้องมีประเพณีงามไม่ต้องมีหมอบคานหมอบกราบจะไปไหนก็ไปไม่มีขบวนรถ
ครับ
ไม่มีว่าเสด็จไปปุ๊บมีคนเกาะแค่เกาะขาแล้วไปกราบตีนเอาพวงมาลัยไปให้ทำไมกูถามให้ทำไมครับ ฮะ ประเภททั่วไปถึงต้องไปกราบตีนกราบเท้ามันมีที่ไหนวะประเทศเจริญเขาไม่มี มนุษย์กินคนยังไม่มีเห็นไหม
ครับ
ไปกับเพราะฉะนั้นมันไม่มี ดังที่พวกที่เป็นปัญหาไม่ผมไม่มีปัญหาแล้วผมไม่เผยแพร่ผมไม่สนใจนะ
ครับ ไม่ใช่ประ
มึงจะเป็นหม่อมเจ้าจุลเจิมหรือหม่อมเจ้าเจิมศักดิ์เรื่องมึงกูไม่เอา
ครับไม่ใช่ประเด็นในการต่อสู้ใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องของพวกจะว่าบ้าหรือจะว่าเมาดีวะเนี่ยฮะ มาพูดไปทำไม บางคนก็ไอ้ประเด็นพวกนี้นะครับ มันเป็นคนละระบอบ
ครับ
มันกติกางี้เราไม่คุย เสียเวลา
ครับ
ผมว่ามันเลยเวลาคุยแล้วนะ
ถ้าเราไม่เอาระบอบเขาเราจะเอาประเพณีวัฒนธรรมกฎมนเทียนบานเข้ามาวิพากษ์
ประเพณีของเราก็คือว่า
ครับ
กูปกครองกูเองมึงไปไหนก็ไปไปเลยเคมพิสกี้มึงร้อยกว่าแห่งไปเลยไปไหนก็ไป จบครับ ไม่ต้องมาพูดว่ากษัตริย์ต้องเสียภาษีหรือไม่ รวยที่สุดในโลกหรือไม่เศรษฐกิจพอเพียงไม่ต้องพอเพียงมึงจะพอมึงมึงพอได้แล้ว
ครับ
มึงพอเพียงแค่ไหมกูบอกมึงคำเดียวพอได้แล้ว จบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาวิเคราะห์ครับเราวิเคราะห์เล่นๆว่าเสียทำไมไม่ได้เป็นแต่เราไม่ซีเรียสนะ
ครับ
ถึงวันที่หนึ่งธันวามึงจะได้เป็นหรือมึงจะไม่เป็นมึงตายก่อนหรือมึงจริงไหม
ครับ
หรือคุณจะไปตามไปรุ่นผมไม่รุ่นครับ มึงจะมาไม่มากูก็ต้องหนีอยู่ดี หรือคุณจะยังไงถ้าเขามาคุณจะกลับนี่ฮะคุณยังบัดยิ้มยิ้ม มีความหวังไง
ผมให้คุณลุงสนามหลวงไปก่อน
คุณแย่งผมได้ไงเนี่ยผมไปทีหลังอยู่แล้ว
กลับมาข้อที่ห้าเขาบอกว่าหาสมาชิกที่คัดกรองแล้วว่าตาสว่าง สู้จริงและไว้ใจได้ ว่าจะไม่ขายเพื่อนขายความลับเข้ามาเพิ่มเติมขยายจัดตั้ง พร้อมๆกับสร้างความเข้มแข็งทางหลักทฤษฎีการสื่อสารภายใน ข้อสุดท้ายนี้ตรงนี้น่าสนใจครับเอกภาพทางความคิดครับสหายยังบลัดมีความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อนี้ยังไงครับ
เรื่องการหาสมาชิกเพิ่มนี่มันก็ต้องเขาเรียกว่าการทำงานมันก็ต้องมีผลงานนะ
ครับ
ก็คือว่าในการ จัดตั้งเมื่อจัดตั้งเสร็จ คุณก็ไม่ได้อยู่แค่นั้นคุณก็ต้องเพิ่มหน่วยจัดตั้ง
ครับ
เข้าไปอีกก็คือหาสมาชิกก็หมายความว่าลักษณะเหมือนกับที่เราคุยกันอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือคุยให้เกิดความคิด เกิดการจัดตั้งเมื่อเกิดการจัดตั้งแล้วก็
ครับ
เพิ่มหน่วยจัดตั้งเข้าไปอีก
ครับ
นะครับเป็นการเพิ่มคนเพิ่มหน่วย ขยายงาน
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องทำอย่างเป็นระบบด้วยนะ
ครับ
เพราะว่า คุณอาจจะมีโครงการว่าเดือนนี้คุณได้อีกกี่หน่วย
ครับ
กี่หน่วยขึ้นมาอีกกี่หน่วยอย่างเงี้ย
ครับ
เดือนหนึ่งเดือนสองเพิ่มมาเดือนละ หน่วย
อืม
แต่ว่าที่สำคัญคือไม่ใช่เอาแต่ปริมาณนะครับ
อืม
ก็หมายความว่ายกระดับทางความคิดของคน ยกระดับความคิดก็คือว่ายกระดับทางการต่อสู้เนี่ยให้มันเข้าไปสู่การเปลี่ยนระบอบนะครับ
ครับ
ว่าเออคุณต้อง เปลี่ยนอย่างนี้นะ คุณถึงจะ สู้เพื่อเอาชนะไม่ใช่ว่าคุณสู้อยู่ภายใต้กรอบอะไรลักษณะนี้ต้องทำความเข้าใจกันด้วยว่า
ครับ
เราจะสู้ยังไงสู้เพื่อเปลี่ยนอะไรแล้วก็ขยายคนเพิ่มยังไง
ครับ
นี่คือเป็นยุทธวิธีการทำงานอย่างหนึ่งนะครับ
ครับอันนี้เป็นหลักกว้างๆนะ
ครับเป็นหลักกว้างๆ
แล้วคุณลุงสนามหลวงมีความคิดเห็นยังไงครับ
การจัดตั้งทั้งหมดมันจัดตั้งเพื่อ ไปทวงคืนอำนาจ และต่อมาคือการรักษาอำนาจ ไม่ใช่ว่าชนะแล้วเลิกไม่ใช่นะครับชนะแล้วทำงานต่อ ชนะแล้วเนี่ยเราต้องระมัดระวังอย่าให้มันฟื้นกลับมาอีก
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือว่า เมื่อชนะแล้วเนี่ย ประชาชนมันจะสร้างความคิดใหม่ๆหลักการใหม่ๆเรียกว่าล้าง จะเรียกว่าเป็นความคิดโบราณโบราณงมงายออกไป
ครับ
การศึกษาก็ต้องเปลี่ยนครับให้คนรู้จักคิด รู้จักมีความเชื่อในสิ่งที่มันเป็นจริง ศึกษาเพื่อเคารพประชาชนรักประชาชนไม่ใช่ศึกษาเพื่อจะไปกราบเจ้า ไปพูดถึงว่าสวรรคาลัยทรงนั้นนี้สวรรคาลัยมันคาที่มากกว่า ไม่ใช่คาอะไรยังไงมึงยึดอำนาจเลยนะ คือคำถามเดียวคุณก็ตอบไม่ได้ทำไมคุณต้องยึดอำนาจด้วย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันทำเนี่ยนะสิ่งที่เราเห็นก็คือ มันทำสร้างแต่ปัญหา ประเทศไทยไปได้ดีแต่มีคนพยายามเตะตัดขา ในหลวงทรงตากต่ำมากในการเตะตัดขาประชาชน ถ้ามึงขยันน้อยกว่านี้หน่อยในประเทศเจริญไปนานแล้ว เพราะว่ามึงขยันมาก ยึดอำนาจไม่รู้กี่ครั้ง สิบปีมานี้ครับ เปลี่ยนรัฐมนตรีไปกี่คน
ครับ
ที่หายวายป่วงหมดเลยเละเทะหมดเลยครับทุกวันนี้ยังไม่รู้เรื่องเลย ทุกวันนี้หน้าที่หลักคสช.คืออะไรคือคืนความอะไรให้ประชาชน คืนความเศร้าคืนความทุเรศคืนเสื้อดำให้ประชาชน มึงเอาความสุขไปหมดแล้วนะพอพ่อมึงตายหนักกว่าเดิมอีก
อือฮึ
เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราทำเพื่อจะสร้างสังคมขึ้นมาใหม่ เป็นสังคมที่เคารพในมนุษย์ด้วยกันน่ะ ไอ้สังคมที่มันไม่เคารพมนุษย์ด้วยกันมันเคารพคนบางคนเป็นเทวดาผมถามคุณนะคุณดูข่าวทุกวันเนี้ย ข่าวเก่าๆภาพเก่าๆ ภูมิพลไปไหนมาไหนเนี่ยมันไม่ใช่คนมันเป็นเทวดามันเป็นเทพ
ครับ
กูถามว่าทำไมต้องไปกราบตีนมึงไม่อายถ้าผมเป็นกษัตริย์ผมให้ใครมากราบตีนนะมันทุเรศจริงไหมครับ
อือฮึ
ก็คนเหมือนกันน่ะ มึงก็ยิงรอแปดเนี่ยเหรอ ใช่ไหมแล้วกราบตีนยังไงวะ เอาชิดบุตรเฉลียวไปประหารใช่ไหม
ครับ
ใส่ร้ายคนดีๆอย่างในปีนี้แล้วมึงให้กราบตีน ไม่ถีบก็บุญแล้วจริงป่ะ ผมดูแล้วมันทุเรศนะ คนบัดซบอย่างนี้คนมาฉายคนกราบตีนเหรอวะ ภูมิใจรักในหลวง ในหลวงที่ฆ่าคนบริสุทธิ์เนี่ยนะ
ครับ
ยิงพี่ชายแล้วไปเอาคนบริสุทธิ์มาประหารแล้วไล่คนเก่งๆในพีออกไปเนี่ยมึงว่าได้ยังไง
อือฮึ
คบเป็นเพื่อนยังคบไม่ได้ไปกราบไปไหว้จะเป็นข้าพระบาท ชาติหน้าก็ไปยิงกันต่อกันแล้วกัน ตรงนี้แหละครับมันอยู่ด้วยความตอแหล มันถึงต้องมีล่าไม่หมดไง
ครับ
เพราะความจริงก็คือไม่เอาไหนครับความจริงคือว่า คุณจะทำดีโอเคแต่สิ่งที่ทำไม่ดีก็มี แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือว่ามันส่งผลกระทบ ต่อประชาชนโดยรวมอะ ดังนั้นไอ้คุณจะจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยนะ สองอย่างคือคุณต้องไปยึดอำนาจให้ได้ข้อที่สองคือรักษาอำนาจนั้น สร้างความมั่นคงเข้มแข็งแล้วต่อต่อไปคุณไม่ต้องจัดตั้งมันเป็นไปเองนะ
ครับ
อเมริกาที่ไม่ต้องจัดตั้งครับเขาเป็นไปเองเขารู้คือยกระดับแล้ว คนมันเข้าใจ สิทธิเสรีภาพแต่ทุกวันที่ที่มันปลุกก็คือปลุกอะไรครับ มันปลุกให้คนเนี่ยไม่เชื่อมั่นในสิทธิเสรีภาพ เลือกไปนักการเมืองมันโกงโตขึ้นมันโกงนะพี่น้องนะ แต่มันยอมให้ปล้นอำนาจ
ครับ
นี่นะ ประชาชนรักในหลวงนะถ้าในหลวงปล้นอำนาจประชาชน ในหลวงรวยสุดในโลกนะแต่มาทำสิ่งพอเพียง มาหลอกประชาชนว่าตัวเองจน สิ่งที่ทำก็คือว่า ทำลายความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อประชาชนด้วยกันเอง
ครับ
ครับ
ไปศรัทธาในความเป็นเทพ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันจะต้องแก้คือจะต้องเปลี่ยนว่าให้ประชาชนเชื่อมั่นในความเท่าเทียม เดี๋ยวนี้นะคนอ่อนคนด้อยคุณดูถูกเขาไม่ได้นะเขาถือมากเลย
ครับ
แต่กษัตริย์ไทย คุณครบสามสิบสองไม่พิการไม่วิปริตเขายังดูถูกคนจริงไหม
ครับ
อืม
และคุณยอมรับผมก็แปลก บางทีขอโทษนะครับคุณไปรังแกสัตว์เขายังไม่ยอมใช่ไหม
ใช่
ไอ้นี่รังแกคนเสือกยอมอะฮะ เดี๋ยวนี้คุณไปตีหมานะไม่ยอมเขาฟ้องศาลนะ
ครับ
วันก่อนตะลุงไปตีหมาตายพระไปตีหมาใช่ไหม
ครับ
ครับ
รู้สึกจะติดคุกว่าเนี่ย
โดนเสียค่าปรับ
ไอ้นี่ตีคนไม่เป็นไร
ครับ